มาจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดเฟียง เอาไหม เห็ดฟาง เกิดนำมัน เฟียงก้อน บ่ได้ปลูกเด้ มันเกิดเอง มันเฟียงข้าวเจ้ามาเด้ มันดอกมันน่ะ โอ้โห ในๆ พุ้น
หมดดอก
ออกอยู่ในๆ พุ้นพี่น้อง เฟียง
เฟียงออกเลย
ฝนห้ำ โอ้ ก็สิบาน ออกแต่หมู่บ้านนี่คือไดบุ แต่มันดอกน้อยเท่านั้นล่ะ มันบ่ดอกใหญ่คือหว่านเชื้อ หว่านเชื้อมันก็สิดอกใหญ่กว่านี้อยู่ ผัดใส่ไข่แซ่บซะนี่ หอมมัน เป็นมันๆ ข้างในๆ
โอ้ย พุ้น ออกอยู่ข้างในพุ้น
แล้วก็ยังมันออกอยู่ข้างในๆ พุ้น
เทบ่ได้งอยก่อนนี่บ่
ไปติ่งมันเฮ็ดหยังมันไว้นั่นล่ะ นี่ ดอกเห็ดนะ ดอกใหญ่อยู่ทางใน ดอกน้อยอยู่ทางนอก มานำลำเฟียง เห็ดฟาง
นี่นะดอก
ดอกน้อยแต่ขาแข็งแข็งเลยพี่น้อง เห็ดเฟียง
เบิ่งลายอื่นเด้อ
อุ้ย เขาก็ออกไหลด้วยกัน มันฮ้อนมันเอาครับ นี่จ้ะ ได้อยู่ ผัดหน่อยหนึ่งนี่ละ อย่าไปเคลียร์
เบิ่งก่อนอื่นเด้อ
มึงเฟียงมันงอยอะพี่น้อง
เบิ่งก่อนที่ผม
เบิ่งดูหลังมันงอยนะ เสียดายเฟียงเฟียง ซุมนี้มันบ่ทันออกนะ เฟียงมันยังสดอยู่ นี่ เฮ้ย เสียดายเฟียง หากินนำมื้อนี้ล่ะพี่น้อง หากินไกลบ่ได้ บ่หมาน หากินนำท่งไฮ่ท่งนาเจ้าของ ค่อยหมาน ก็ต้องเป็นเสื้อขาวๆ ก็มีนะจ๊ะ เสียดายเฟียงเด้ ไปเบิ่งเห็ดขมก่อนพี่น้องมื้อนี้ เห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งยูคา นี่นะ โอ้ย เห็นแล้วเจ็บอก เจ็บอกเจ็บใจ ไป